ดินดินใหม่ ซอยนะครับ เวฟคนหากินนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับผมมื้อนี้มาใส่เบ็ดห้วยครับ นี่ครับเบ็ดเท่าครับ มื้อนี้มากับเบ็ด สี่สิบแปดหลังนะครับผม นี่ครับน้ำห้วยครับ เต็มเต็มห้วยมะกอกนะครับผม เดี๋ยวห้องมาเบิ่งว่า มันมีปลาวะนะครับ น้ำมาใหม่นะครับ อี พี แรกครับผม สำหรับช่องเวฟคนหากินนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่ครับเงียที่เขาใส่มือนี้นะครับ นี่ครับเงียที่เขาใส่มือนี้นะครับเป็น ขี้เดียนครับผม จะไปหลายมือแล้วละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับผมว่ามันมีปลาบ่นะครับ เดี๋ยวผมมี ใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยักหลังหนึ่งนะครับว่า วิธีที่ผมใส่มันนี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมมาครับผมนี่ครับ เข้ากับ ใส่เงี้ยแล้วนะครับนี่ครับ ที่ผมใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นใส่เดือนน้อยนะครับให้เบ็ดโพนิดน้อยนะครับ นี่ครับไม้ครับ มั่วอย่างน้อยครับนี่ครับน้ำห้วยครับ เป็นปลาไม่ยาลาบนะครับผม หกหกนะครับ นี่ครับเป็นปลาจริงครับผมนี่ ครับค่อยใส่ เลาะสายห้วยไปนี่แหล้วครับผม เนี่ยวิธีใส่นะครับ ของผมนะครับผม พิษถือกะ บอกมากันได้นะครับ คือผมมีใส่ต่ำๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเงี้ยใส่เดือนนะครับ คือแบบ ติดน้ำทางติดดินนี่ทางดีนะครับ คือ พวกปลาไหล ปลาดุกพวกนี้นะครับ กินแล้วมันจะติดดีนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ คำแล้วครับตะเวียนข่อยตำลงมาแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวใส่เบ็ดก่อนนะครับผม เดี๋ยวใส่แล้วห้อง มายามกันอีกเทียนึงครับผมไปครับ ครับผมก็ใส่แล้วแล้วนะครับผม ตอนนี้กับ ทุ่มนึงแล้วครับ แล้วก็ยามไทยเงียมาเรื่อยๆครับผมนี่ครับ หลังนี้ครับ ติดปลานะครับเนี่ย ครับ ติดปลานะครับเนี่ยดึงครับ เดี๋ยวมาเบิ้งครับปลายังนะครับ อู้ ครับ ปลาเข็งนะครับผม เดี๋ยวมาให้เบิ้งใกล้ๆครับผม ครับผมนี่ครับ ยางมาซี่หาลังครับแต้มที่สองครับ <coughs> หยึกๆครับ เอาอีกแล้วครับผม ปลาเข็งครับ ถือว่าใส่งามนะครับปลาเข็งห่วยครับแรกๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับไปเบิ้งแต้มต่อไปครับผมหลังนี้ครับ จมน้ำครับ จมๆลงไปนะครับเดี๋ยวเราเบิ้งว่ามีโตบ่อื้อเบาครับ มีโตครับ อืมน่าเสียดายครับรู้ครับเดี๋ยวเบิ้งหลังต่อไปครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม วันนี้ครับ มาแล้วครับผม เสียดายครับมือขึ้นเขาบ่ได้ยามนะครับเอ่อ ยากจังหน่อยครับมือขึ้นก็เลยบ่ได้มายามครับใส่ไว้ แล้วก็ ทายเงียขึ้นนะครับเราบ่ได้มายามครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม นะครับ อืม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าเบ็ดเฮาสิติดปลาบ่นะครับช่วงเช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี่ก็ ถือแต่ปลาเข็งสองตัวครับตอนยามกลับทายเงียนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเช้านะครับว่ามันนี่มีปลา ติดเบ็ดเฮาบ่นะครับ ไปครับ เอาละครับผมหลังที่สี่ครับนี่ครับ ยามมาได้สามหลังครับ จมน้ำนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่นะครับ เบาๆพี่น้องเอ้ย คือบาบูครับอู้อยู่ครับนี่ครับ เออปลาเข็งอีกแล้วครับ อืม ปลาเข็งหลายครับปีนี้ครับนี่ครับ อ่าตัวซ้ำนี่ดึงเบ็ดจมเลยครับใส่เดียวกันกับมือขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งหลังต่อไปครับผมไปครับพี่น้องครับนี่ครับผม หลังจากยามมาตั้งหลายนะครับก็มีเหตุการณ์ มีเอ่ออย่างนี้ดึงไปของนั่นของนี่ครับ นี่ครับหลังต้อหนาเฮาครับถือครับ ผมเห็นน้ำเพื่อบๆนะครับนี่ครับ นี่ครับถือครับผม นี่ครับโอ้โหดึงครับ ถึงเบ็ดครับยึกยึกยึกเลยครับ ลูกปลายังนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ อืม อู้ คอครับปลาคอครับ อู้แห้งครับผมโอ้น่ะ อู้ดึงเบ็ด คอหยาเลยครับ อืมเห็นครับ คอนะครับผม อืม หยาครับดึงหยาจังหน่อย ขอปลดนะครับ มาครับผม ประมาณเข้ามาแล้วครับผมครับ แสงงามครับผมปลาคอครับ นี่ครับ ตัวงามครับปลา ปลาเก้าแล้วครับนี่ครับ ตัวงามครับปลาคอหน้าครับ ครับลุงน้องมานั่งครับเดี๋ยวขอ ปลดเก็บก่อนนะครับโอ้กลืนนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวขอกู้เบ็ดต้อนะครับเหลือประมาณสิบกว่าหลังนะครับยี่สิบก็ถึงนะครับประมาณสิบกว่านะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาแล้วครับกำลังหมานครับผม ไปครับผมไป ผมเนี่ยครับนี่นี่นี่ หลังจากยามมาเกือบเบิดนะครับ หลายหลังแล้ว นี่สิเบิดแล้ว อันนี้เอาอีกนะครับ ลูปลายังครับนี่ครับอืมสิเบิดตัวใหญ่ปันได้แล้วครับนี่ มันไปเก่งคือเก่าบูผมว่านี่ นี่ครับอืมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับปลายัง เนาะ อู้ นั่นอีหลีพี่น้อง ปลาเข็งครับ ปลาเข็งปลาเข็ง ใส่เดียวกันเบิดเลยครับเนี่ย ใส่เดียวกันครับ งามอยู่เห็นว่าก็ดีนี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งหลังต่อไปครับ ถ้ามันถึงนะครับไป ครับหลังนี้มีอาการนะครับของของหยานะครับ ยามถัดมาจากกันหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ้งครับว่าสิมีปลาอุ้ยมีมีครับผมนี่ ผมว่าปลาเข็งอยู่แล้วครับนี่ ค่อยๆนะครับ อืมดินดิน ค่อยๆนะ โอ้ย ติดของยาครับอืม นั่นอีหลีเห็นโตแล้ว เอ้ยว่ามีบักใหญ่ๆมาจากโตวะ นี่ครับผม ใส่เดียวกันเลยครับ งามๆเลย ยอดสุดยอด ปนปลาเข็งว่ามันนี่ย่าง จากโต ได้ โอ้ได้หาหกโตที่ครับปลาเข็ง ปลาคอตัวหนึ่ง ท่านเบิร์ดครับเบ็ดครับเหลือประมาณหาหลังครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อครับผมไป นี่ครับผม อย่ามาเบิร์ดแล้วครับหลังสุดท้ายนะครับ ผมเห็นมีอาการนะครับ เมื่อกี้ได้ปลาเข็งไปตัวหนึ่งครับมันของมันตายนะครับเลยบ่ได้ทายนะครับ อันนี้ก็ ปลายังบู้ครับนี่น่า ปลาเข็งแล้วครับ ครับปลาเข็งแหละ ใช่เดียวกันเลยครับโอ้มินมินครับ ติด หมอหมุนหมุนหมุนติดมินมินเลยเดี๋ยวเราไปนับแต้มกันครับผม แต้มสุดท้ายแล้วไป ครับบรรยากาศตอนเศร้าๆครับผม ริมห้วย พายุค่านะครับ เดี๋ยวขอปลดนะครับเรามาสรุปแต้มกันครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผม สำหรับการปักเบ็ดห้วยนะครับ บรรยากาศแบบงามๆนะครับถึงเขาสิบ่หมานปานใดนะครับแต่ก็ได้บรรยากาศนะครับ ความเป็นวิถีชีวิตนะครับ อ่าว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เด้ครับผมนี่ เห็นว่าได้หน่อยนะครับ หลายอยู่นี่ หลายอยู่ครับ ก็ได้ปลาเข็งอยู่ สองสี่หก เจ็ดโตนะครับปลาเข็งนะครับปลาเข็งเจ็ดปลาคอหนึ่งนะครับ นี่ก็ประมาณจะ หกเจ็ดขีดได้ครับผมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคลิปแรกเข้านะครับ เปิดโตด้วย น้ำไม้เป็นที่แหละครับผมเข้าบ่ฮู้ว่า ปลามันจะกินเบ็ดเข้าบอนะครับ เข้ากับมาล่องนะครับ นั่นก็ถือว่า ถ้าเขาอีไส้กินนี่ก็ ถือว่าโอเคครับผมนี่ครับแล้ว เสาแล้วแรงครับพ่อผู้เฒ่าเพิ่นได้กินนะครับ ถือว่า บ่หมานปานใดก็ถือว่าสุดยอดดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ การใส่เบ็ดนะครับเฮาบ่ต้อง กะว่าเฮาสิได้อีหยังมากมายนะครับเฮา กะว่าเฮามาใส่นะครับ รักษาธรรมชาติไปนำนะครับ นี่ครับเบ็ด สี่สิบ แปดนะครับ ก็ถือว่า มันกับบ่หมานนะครับนี่แต่ว่าเทียบกับว่าเบ็ด ก็ถือว่า บ่หลายนะครับซ้ำนี่ครับพอดีครับ สี่สิบห้าสิบนี่ ถือว่าบ่หลายครับแต่ก็ เยี่ยมครับผมคลิปนี้ครับ วิถีชีวิตแบบ ครับอีสานบ้านเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเวฟคนหากินนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากติดตามแน่เด้อครับว่า รอบหน้าสิได้ไปหยังนะครับเดี๋ยวผมเทสคลิปลงเรื่อยๆนะครับคือบ่คือตัดคือบ่คือเฮ็ดอิหยังบ่คือกะคอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมสิปรับปรุงนะครับ ไม่ๆก็ให้กำลังใจกันแน่เด้อครับผม นี่ครับลาไปกันครับ บรรยากาศแบบ ทองไฮทองหน้านะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ